นี่ก่อนพี่อิดอย่าพึ่งเอาตัวของตัวเองก่อนนี่ นั่นแหละเห็นไหม โอ้ยสิท่าน
อึ๊บ
เขา ไปแล้ว ไปเส้นละบุละไม่ได้ดอก พี่อิดนะช้า
โอ้ย บักหลามันบ่ลง เขียดก็บ่ลงฟ้าของ
ใหญ่
มันใหญ่อย่างใดมัน มันลึก
ไปเดินไป
ไปจับเขียดตัวเล็กดีกว่า ไงขวด
ไม่มันกระโดดมาลงไป
แม่มันไปดู
อืม
มันไปบ้านของมันแล้ว
โอ้ยเขียดขาค่ำเขียดขาค่ำบักหลาเขียดขาค่ำอึ๊บ เขียดขาค่ำ
พี่อิดพี่พี่อยู่นี่เลยสองตัวลูก
มา
ไม่สนตัว
เดี๋ยวเอาคองให้แม่ใส่ก่อนไป โอ้ยมันลงบ่ยังเห็ดขาฝาของไม่ได้นี่
สามคูสามตัวแล้ว
แม่แม่
ได้สามตัวแล้ว
แม่อะไร
เขียดไหม
เขียดเล็กเหรอ
อ๋อโอ้โอ้มันไม่ลงไม่ลงขวดต้องเราต้องเอาขวดเล็กๆเอานี้ไปให้มาไปแล้วเรามาเอาขวดเปล่า นี่มาบอก เอาเอานี้ไปให้มาแล้วพี่มาเนี่ย เอา
ป๊าป๊าแม่
หืม
ไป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 เลย ไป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  เราจะหา
ก็จะหาอะไร
เออเดี๋ยวแม่จะบอกเราต้องเดินหาช่วยกัน เวลามันกระโดดลูกก็ต้องหยิบเอาไม่ใช่ลูกจะกลัวมันเข้าใจไหมโอเคไหม
ไม่กลัว
พี่ไม่กลัวแต่พี่จับไม่ทัน
แต่ไม่ทันพี่วิ่งไม่ทัน
พี่เป็น
พี่จับไม่เป็น มันไม่มีเลยบอกละ
ไม่ ไม่ต้องเข้าเนี่ยมัน บาด นี่กับเท้าแม่ดู ไม่ไม่ต้องไปปิดนะ พี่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 นี่ไงตัวนี้เลยนี่นี่สองตัวเลย
โอ้ยบินเต้นโคบโคบเลยบอกลานี่
สามตัวอีก อีก นู่นเอาตัวนั้นก่อนตัวใหญ่ๆนั้นก่อน
อืม
จับเร็วๆนี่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  นี่จับเอาเร็วๆ
แม่นหยัง
จับเอา เร็วๆไปไหนแล้วล่ะ กินหลายนี่เนาะ
ไม่ทัน
เนี่ย ไปอีกแล้ว
ไปหาทำ
เอามาเอากับแม่ มาเอาเร็วๆอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ทำเอานี่แม่ก่อน
มาเร็วๆเอาขวดมาให้แม่ใส่มาเร็วๆเร็วๆ อืม ไม่ได้บอกให้ไปที่ทางนี้
แม่ถือไว้
เอาลูกถือไม่ได้หรือไง
แม่ถือไว้
นี่นี่นี่ตัวนี้ มันกระโดดมาแล้วมันกระโดดไปแล้วแล้วไปนู่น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  ไปแล้ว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 
แม่ก็ไปหาใหม่
เดี๋ยวโอ้มันก็บ่ได้ยักเทียละ เอาไปไหนละ เหนื่อยแล้วเหรอ
ไม่เห็นไหม
ไม่เห็น ยังไม่เห็นเลย
โอเคหาให้
โอเคเห็นแล้วโอเคพี่หาให้ นี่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 ไปแล้ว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 
วิ่งวิ่ง
อย่าวิ่งอย่าวิ่งโอ้ยมันก็ไล่เขียดนี้หมดแล้ว แล้วบางเนี้ย อือ แล้วบางเนี้ย
มันตายแอกแรก
นี่ไง
ตายแอกแรก
อะไรแอกเลย
เขียดตายแอกแรก
ยังไม่ตาย
ตายแอกแรกเลย แม่ไปอยู่หลังรถ ต้องให้อยู่ฝั่งนู้น แล้วทำไมไม่นอนลง มันนอนลง
มันออกไม่เยอะหรอกล่ะ โอ๊ยไปแล้วนู่นนู่นนู่นเต้นจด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 ผุนเต้นละไว้หลายผุน เต้นจดจดเต้นจดจด เต้นจดจดอือ
จะทำอะไรลูก มันจะพังลูก แล้วแม่ทำให้เมื่อกี้นี้มันดีแล้ว ไว้รอแม่แม่ทำ
พี่พี่พี่ตัวหนึ่ง
เอาจับไปให้แม่ก่อนนะแม่ทำให้ดีๆมันจะปวดหัวมันจะปวดคอ อืม หิวไหมกินน้ำไหมอัน
ใครทำมันตายเอ็กแหลก ยังไงตัวหนึ่ง ยังไงตัวหนึ่งอึ๊บโอ้ยเต้นไปแล้ว อึ๊บ เขียดตัวน้อยไร นี่ไงตัวหนึ่ง นี่ไงตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
แม่มาเร็ว
ไม่เอาเขียดเหรอ จะไปเห็ดของเพิ่นได้บักหลาเอ้ย
มันไม่อยู่
มันไม่เห็นเลย มันมีไม่เยอะ
ไปตรงโน้น
ไปตรงนู้น ไปตรงไหน ตรงไหน
ค่อยๆไปทำไม
ไม่ได้ค่อยๆมันไม่เห็นมันไม่มี นี่ไงตัวหนึ่งนี่ นี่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  นี่เห็นไหม
ตับ ตาตับเอง
อ๋อเอาเอาแม่จะเอาใส่ขวดให้เอา อ๋อไม่ใช่ขวดอันนี้ขวดน้ำ นี่ตัวหนึ่ง ตัวเล็ก
แม่เอาตามมา
ๆโอ้ยไม่
ทำไมอ่ะ
มันจะมันจะตายเหรอพี่ไปทำมัน เอาไปลุกขึ้น
ใช้ เอ็ม เอ็ม ได้อยู่ ขวด ครับ
ครับ
ใช้ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ครูครูไม่เขียนได้
หืม
มันเป็นอุโมงค์
เหรอ เขียดมันยังไม่ออกเลย นี่เขียด เขียดกับตัวนี้หน่อย มันเข้ามาในถุงด้วยบอกละเอ้ย ครับ
ทำไม
มานี่มาหาแม่นี่เร็ว แม่พาเอาอยู่ข้างนอกเร็วโอ้ยมันไปแล้วมันกระโดดเร็วมาก อืม มันกระโดดมันกระโดดเร็ว
เนี่ย
ส่องไฟช่วยกันนี่ เข้าไปในป่าเด้อ ถอยออกมาอย่าเข้าไปเปิดที่ไปเปิดงมปุ่มจะเปิดน้ำเพิ่น โอ้ยเพิ่นบริท่านได้สูบ
ทำไมไม่ได้ถูก
มันไม่มีน้ำหรอก
ไม่ถูก ครับ นี่ทำไมมาอันนี้
อืมอย่าไปทำของเพิ่นเด้อ เดี๋ยวเพิ่นจับเด้อ
ทำไมมามีน้ำทุกที่
มันมีน้ำทุกที่ มีน้ำทุกที่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดู
เออ โอ้ยตาย ให้แม่หอบก่อน
ดูเอาให้
มาลุกขึ้น
แม่แม่บอกว่าเป็นอะไรไหม
ไม่ไม่เป็นไร
แม่เป็นอะไรไหม
ไม่ครับ แม่ไม่ได้เป็นไรครับ
หลังนู้นมันเป็น อะไร เอาแม่ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล ไปถอยออกไป ถอยออกไปฮัลโหลถอยออกไป ถอยออกไปบางคนมาไต่เขียดโมเห็นเขียดน้ำมูจากตัว ต้องเอาหน้าไฟใส่หัวเป็นเก้า
แม่ยามันนี่มาไทยเกียรติครับ
วันนี้ไม่ไต่เขียดครับ <laughs> วันนี้พี่อินมาไต่เขียดครับ <laughs>
นี่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยครับ
พี่อินได้กี่ตัวครับ
ไปกี่ตัวหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองชามไปเดินเดินมาทางนี้มาทางนี้ไปขึ้นขึ้นไปข้างบน
หนึ่งนอน ครับ เขายังไม่ต่อน้ำครับ
เขายังไม่ต่อน้ำครับวันนี้สูบน้ำใส่ก่อน
ยังยังยังไม่ต่อน้ำเลย
ว่า ยังไม่ต่อครับ
ยังไม่ต่อเลย
ยังไม่สูบครับ ตอนนี้ยังไม่ได้สูบ
ยังไม่ตอบไม่งั้น
เอาเอาเขียดเต้นไปใส่ละเขียดเต้นใส่เก่าของรองเท้าแม่
ไม่ไม่
เต้นไปใส่ละ ไง ไม่เห็นทำพีได้
เอา คือมันจะโดดแถแม่เลย
อืม
มันออกไม่ได้ เมื่อกี้แม่เหยียบตายเลย
ไม่แม่ไม่ได้เหยียบมัน มันกระโดดเข้ารองเท้าแม่ โน่นมันไปเข้าป่าหมดแล้ว
จะเข้าป่าหนูไหน
แม่ก็ไม่รู้ ก็มัน
หนูมันไปรังมัน
มันกระโดดหนี มัน
มันไปบ้านมันแล้ว
อืม
เออหนูไหน
ไปบ้านมันแล้ว มันไปบ้านมันแล้วเขียดมันบ่ใครมี เอาอยู่แต่ว่าเขียดมันบ่ออก เขียดบ่ออก
เข้ามานะ
แม่ไปตรงไกลๆเลย
นี่ไงตัวหนึ่ง
หนึ่ง
อึบ
อัพอ่ะ
อับอับตัวเล็กๆนี่ไง ตัวเล็กๆเอามันโดดมามาชนแม่อยู่ไหนล่ะ ไปไหนล่ะ
มันไม่ทำผิดเลย
มันไม่ชนพี่เลย เอาไปลูก
แม่แม่แม่ แม่มาโผล่ตรงไหน
เบิ้งเบิ้งแม่จะเอาเขียดเบิ้ง มันไม่มีที่เปิดมันมีรีโมทเบิ้งเอาถือเอาเอาถือเอาเออเอาถือเอา
เรียหมดหนูไหน ให้ดูที่เรียหมด
เบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่จะเอาเขียดถอยออกจากแม่ซะก่อน
เรียหมด ไม่เรียหมดหนูไหนเรียหมด เรียหมดล่ะ ไม่เรียหมดหนูไหน ไม่เรียหมด
รีโมทก็อยู่ในกระเป๋า
ไม่ดูดิไม่ตรงไหน
โอ้หนอ
ไม่ตรงไหน
สร้างคนดิ เรื่องมากเว้ยเอา
อ่า นี่แหละ นี่แหละแม่แม่มาปิดตรงนี้ละ
เออ
เออ
<laughs>
ใช่ไหม
ศูนย์ละ
ตรงละ
ศูนย์ในคนหลาย
ไม่ปิดไหม
โอ้ปิดรถ
ทำไมอ่ะ
สิเฮ็ดก็เฮ็ดสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
ไม่ปิด
เออ เอาเขียดหน่อยก็ออก
แม่แม่มาเปิดตรงไหน
อืม
เปิดตรงเอเอเหรอ
อืม
ตรงออเหรอ
เปิดตรงไหนก็เปิด เปิดตรงไหนก็เปิดโลด
อืมทำไม ดูที่
เนี่ยมาเหยียบของแม่
เหยียบอะไรอ่ะ แม่ทำไม
แม่เขียดตัวหนึ่งเดี๋ยวแม่ไปเอาเขียดตัวนี้ก่อน
อัพอ่า ไม่รู้มันกระโดดไปละ ไม่รู้ทางไหน
นี่ไง เอ๊บนี่ไง
โอ้ย
นี่ไงเขียดเขียดเขียดเอ้า กล้องแม่อยู่ไหนนี่ไง เขียดน้อย ตัวเล็กๆ
พี่นะ ทำไมมันมีไฟแดง
ไฟแดง มันเป็นยังไงไฟแดง
ทำไมมันไม่ไปเขียวเลย
อืมมีไฟเขียวไฟแดง
ไปขอด้วย
ไฟขาวด้วย
ไปเสียไปด้วย ได้สีเหลือง แล้ว แล้วแล้ว สีสีแดงด้วย
เอาลูกขึ้น
สีแดงตัวล่ะ
โอ้ย
ทำไมไม่ไม่ทำไม
ทำไมอะไร
แม่แม่มาหมดแล้วเหรอ
โอ้ยไฟแม่จะหมดละไฟแม่อ่อนมากแม่ไม่ได้ชาร์จไง
แม่ทับเหรอ
อย่าเห็ดอย่าเห็ดโอ้ยกดปิดของแม่เฮี้ยงเดี๋ยวแม่บ่เห็นหุง เอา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 
เอา
ไปไปย่างค่ะนี่ โอ้ยมันแย่งเสตากันวะนี่